สวัสดีครับ พบกับรายการเปิดโลกกีฬานะครับดำเนินรายการโดยผมนายชัยมงคลแนวงาม
และผมนายวุฒินันท์ชมชื่นครับ
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาเน็ตบอลกันนะครับ นักกีฬาเน็ตบอลคนนี้นะครับ มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติไทย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปพบกับพี่ปวีณาคำวันกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็พี่ชื่อปวีณาคำวันนะคะชื่อเกตค่ะ อยู่ บ้านตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็น้ำหนัก53สูง170ค่ะ สำหรับแรงจูงใจเริ่มแรกเลยไม่มีค่ะเพราะว่า ครั้งแรกที่พี่ก้าวเข้ามาเล่นกีฬานี้พี่เข้ามาด้วยความบังเอิญมากกว่าแล้วก็ ด้วย โค้ชเห็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยฝึก พี่ก็เล่นเล่นมา พอหลังจากนั้น เราก็มีเป้าหมายเดียวกันที่พวกเราช่วยกันตั้งขึ้นมาแล้วเรามีเป้าหมายเดียวกันว่าแบบว่า เวลาที่เราจะไปแข่งในรายการใดรายการหนึ่งเราจะมีเป้าหมายเดียวกันซึ่งพวกเราก็ ทำตรงนั้นให้เหมือนทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็เหมือนมันเป็นแบบ แรงจูงใจให้เราเล่นกีฬานี้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมสำหรับพี่ไม่มีค่ะ ของพี่จะเป็น ดูในเรื่องความสามารถมากกว่า พี่จะดู นักกีฬาไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องใครก็ช่างที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้พี่ได้พี่ก็จะดูแล้วก็นำมาพัฒนากับตัวเองค่ะ สำหรับพี่ถ้าในเรื่องของการเล่นแน่นอนว่า ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวทุกคนในทีมต้องการที่จะไปให้ถึง World Cup ซึ่งเป็น แมตช์ที่สูงที่สุดของกีฬาเนตบอลแต่ตอนนี้พวกเราทำได้แค่แมตช์ซีเกมอยู่แต่ถ้าเป็นเป้าหมายในชีวิตเลยตอนนี้ก็จะดูเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นผู้ฝึกสอน ประมาณนั้นค่ะ ก็ถ้าเริ่มแรกเลย ถ้าช่วงแรกของการฝึกซ้อมตั้งแต่เข้ามาเล่นกีฬานี้ก็ จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจากปกติเราจะ เป็นนักกีฬาแค่ตามโรงเรียนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งเราต้องย้ายมาอยู่โรงเรียนกีฬา ความรู้สึกมันก็จะต่างออกไปแบบว่าโรงเรียนกีฬาเราก็จะมีซ้อมเช้า ซ้อมเสร็จเราก็ต้องเรียนเรียนเสร็จเราก็ต้องมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ เออเหนื่อยแล้วก็ท้อ ท้อมาก แต่แล้วพอหลังจากนั้นถ้าพูดถึง ความรู้สึกในตอนซ้อมหลังจากนั้นเราก็จะชิลเหนื่อยเหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็หายอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความวิตกกังวลก็ สำหรับตัวเองจะวิตกกังวลในเรื่องของ การเล่นมากกว่าแบบว่าเราจะเล่นได้เหมือนที่โค้ชฝึกมาไหม เพราะว่าพี่จะเป็นบ่อยมากเวลาที่ลงสนามแล้วแบบว่า ในจุดเล็กๆน้อยๆที่โค้ชเตือนมาว่า ยูต้องทำแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยแต่บางครั้งอ่ะพี่ไม่สามารถทำตามสิ่งที่เขาสอนได้ ตรงนี้จะเป็นแบบ เหมือน แรงกดดันอะแล้วจะทำให้พี่แบบเครียดมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พี่แก้ไขยังไงพี่ก็ จะพยายามตั้งสติแล้วก็พูดกับตัวเองว่าเออเราทำได้เราทำได้เพื่อที่มันไม่ใช่แค่ตัวพี่คนเดียวถ้าเรา ทำตัวเราให้ดูแย่ลงเพื่อนๆทุกคนก็จะแย่ลงตาม เหมือนถ้าเราทำตัวเราดีพอเราดีปุ๊บเราก็สามารถบอกเพื่อนๆต่อได้ทุกคนในทีมก็จะ มีสมรรถภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นทำนองคล้ายๆเมื่อกี้เนาะ แต่ในเรื่องกดดัน อันนี้จะเป็น ในเรื่องของ กดดันสำหรับคู่ต่อสู้ เพราะว่า ถ้าเป็นแมตช์แข่งในไทยอ่ะพี่จะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเป็นแมตช์แข่งต่างชาติอันนี้ก็จะเริ่มมีความกดดันมากขึ้นแต่จะกดดันเฉพาะกับทีมที่ เขาใหญ่กว่าเราเขาสูงกว่าเรา เพราะว่าทีมไทยถ้าเปรียบเทียบทีมไทยกันเองอะ นักกีฬาเนตบอลจะเป็นนักกีฬาที่สูงมาก สูง แล้วทุกคนที่เห็นเวลาออกไปข้างนอกจะคิดว่าเฮ้ยเล่นบาสเหรอเล่นวอลเลย์เหรออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพวกพี่เวลาที่ออกไปแข่งต่างประเทศอะ ทีมไทยเป็นทีมที่ตัวเล็กมากแล้วก็ คือทั้งเตี้ยทั้งเล็กอะถ้าไปเทียบกับพวกมาเลพวกออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยพวกศรีลังกาตรงเนี้ยพวกพี่จะกดดันมาก แล้วพวกพี่จะทำยังไงสิ่งเดียวที่พวกพี่ทำได้ก็คือเอาสิ่งที่โค้ชสอนมาว่า พวกเรามีจุดอ่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทำจุดอ่อนให้มันแข็งขึ้นมาเราไม่สามารถพัฒนาให้เราสูงหรือว่าตัวใหญ่กว่าเขาได้ แต่เราทำสิ่งที่เรามีให้มันดีกว่าเดิมได้ก็คือ เราตัวสูงไม่เท่าเขาใช่ไหมเราตัวเล็กกว่าเขาแต่เราสามารถเพิ่มสมรรถภาพให้ดีขึ้นได้ เพิ่มความแข็งแรงได้ ความเร็วได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปสู้กับเขาค่ะ อ๋อ ก็ถ้าเป็นในเรื่องนี้นะคะ อยากจะ ชวนน้องๆมากเลย คือนักกีฬาเนตบอลอะเป็นคือสำหรับกีฬาเนตบอลเลยอะ เด็กจะมี คือทุกคนไม่ค่อยรู้จัก พี่อยากถามว่าเราสองคนรู้จักเนตบอลไหมคะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนเป็นนักกีฬาเนตบอลเราก็จะไม่รู้จัก แหมเออ ไอคำถามเนี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลาพี่ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ใครๆจะถามน้องเล่นเล่นกีฬาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่บอกเล่นเนตบอลค่ะเป็นไงอ่ะ <laughs> ทุกคนก็จะเป็นแบบเนี้ยและทีเนี้ยเออแล้วโค้ชของพี่เขาก็แบบว่า พยายามเวลามีแมตช์แข่งที่ไหนอ่ะแกก็จะพยายามไปดูเด็กเพื่อที่จะ ซัก สรรหาเข้ามาเล่นกีฬาเนตบอล ซึ่งถ้าใครมีความสูง โค้ชก็จะต้องการมาก แต่ถ้า เด็กคนนั้นอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่มีทักษะในการเล่นกีฬาดี หรือว่ามีสมรรถภาพที่ดี แกก็ จะพยายามชักชวนเพื่อดึงเข้ามาเล่น แล้วก็สำหรับน้องๆที่ฟังอยู่ถ้าแบบว่าสนใจที่อยากจะเล่น เฮ้ยเราตัวไม่สูงแต่เราอยากเล่น เข้ามาคุยก่อนได้ เพราะว่าถ้าใจน้องอยากเล่นอะ ถ้าไปฝึกกีฬาอะไรอะ คือถ้าใจมันรักอะยังไงมันก็พัฒนาได้ดีกว่า ถึงน้องจะ มีความสูง ในสิ่งที่โค้ชต้องการ แต่ถ้าน้องไม่มีใจที่จะเล่น น้องก็ไม่มีทางฝึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องสนใจที่อยากจะเล่นหรือว่าอยากติดตามเน็ตบอลนะคะ น้องสามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้เลย เป็นชื่อของสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทย ในนั้นจะมี พี่ของพนักงานนะคะ คอยอัปเดตเกี่ยวกับกีฬาเน็ตบอลสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ก็เข้ามาเล่นเน็ตบอลกันเยอะๆนะคะ